ก่อนจะถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างวันวิสาขบูชาวันนี้รายการของเราถือโอกาสนี้พูดคุยประเด็นนี้กันหน่อยนะคะเพราะว่าเรื่องในวงการสงฆ์วงการพระพุทธศาสนาถูกพูดถึงมาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งกรณีของน้องไนซ์เชื่อมจิตนะคะที่อ้างตัวเองว่าเป็นลูกของพระพุทธเจ้าและใช้วิธีการในการเชื่อมจิตโดยใช้สองนิ้วแบบนี้นะคะ จับที่หน้าผากแบบนี้เพื่อการเชื่อมจิตกระแสนี้ก็ถูกพูดถึงวิพากษ์วิจารณ์กันมากในโลกออนไลน์ค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยยังคงมีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้แหละค่ะสำนักงานพุทธศาสนาทั่วประเทศจะทำความเข้าใจเรื่องนี้นะคะและ สิบเจ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้ศาลก็จะนัดไต่สวนมูลฟ้องกรณีมูลนิธิทนายกองทัพธรรมเรียกร้องให้มีการตรวจสอบกรณีพฤติกรรมของน้องไนซ์ที่เข้าข่ายว่าอาจจะฉ้อโกงประชาชนหรือไม่ด้วยกรณีสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะก็ได้ยืนยันค่ะว่าเชื่อมจิตตามหลักพระไตรปิฎกเถรวาทเนี่ยไม่มีจริงนะคะยอมรับว่าไม่มีอำนาจในการที่จะระงับยับยั้งการเผยแพร่คำสอนกรณีลัทธิน้องไนซ์เชื่อมจิตแต่พร้อมที่จะประสานงานกับตำรวจให้ใช้มาตรการทางกฎหมายเรียกสำนักพุทธทั่วประเทศมาทำความเข้าใจ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ค่ะทางด้านเพจของน้องไนซ์ก็ได้ออกมาโพสต์ตอบโต้ในทันทีโดยระบุข้อความว่าอาจารย์น้องไนซ์บอกตลอดว่าการเชื่อมจิตเนี่ยเป็นวิธีการนะคะไม่เคยยืนยันว่าเป็นคำสอนและจะขอเข้าพบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างกระทรวงพมและผอ.สำนักพุทธเพื่อจะขอชี้แจงเรื่องนี้ด้วยค่ะขณะที่อีกด้านหนึ่งนายอนันต์ชัยชัยเดชนะคะประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมก็ไปเข้ายื่นหนังสือกับพม.ให้ดำเนินการตรวจสอบลัทธิเชื่อมจิตและตรวจสอบพฤติกรรมของผู้ปกครองน้องไนท์ด้วยเนื่องจากพฤติกรรมของเด็กเองก็มีความเสี่ยงที่จะเข้าข่ายการกระทำความผิดในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนอ้างว่าสามารถเชื่อมจิตกับพระพุทธเจ้าและข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาในการด่าทอผ่านสื่อโซเชียลซึ่งศาลเองก็นัดไต่สวนมูลฟ้อง สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะคะ ในระหว่างนี้ค่ะระหว่างที่รอการไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยนะคะก็ขอให้ยุติการกระทำของน้องไนท์ที่เอาไปใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตามแต่และขอหารือกับครอบครัวของน้องไนท์ถึงการอบรมสั่งสอนการเลี้ยงดูภายใต้การดูแลของพม.โดยศาลก็จะนัดไต่สวนกันวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นั่นเอง นอกจากเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมมีอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือลัทธิหม้อแกงครอบหัวรักษาโรคที่จังหวัดบุรีรัมย์ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาตำรวจฝ่ายปกครองอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบอาสมสวนมั่งมีสถานีภูมิปัญญาของนายประดิษฐ์หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าอาจารย์ปู่ไตรบ้านโคกเพชรคนนี้เขาอ้างตัวว่ารับรักษาโรคหลายหลายโรคนะคะอย่างเช่น อาการนอนไม่หลับภูมิแพ้อาการคันงูสวัด อาการเหล่านี้เนี่ยก็จะใช้ศาสตร์วิชาครอบหม้อเปิดดวงตาที่สาม จากนั้นนะคะก็ได้ยินชื่อลัทธิแปลกใหม่ผุดขึ้นมารายวันในระหว่างการตรวจสอบนี้เนี่ยนะคะอย่างเช่นการรักษาโรคด้วยพลังคลื่นบุญจากพระพุทธเจ้าห้าพระองค์อ่านี่เกิดขึ้นอีกที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ใช่ ก็เห็นเขาบอกว่าท่านอะไรก็
โดยผู้ที่ทำเขาอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวกลางในการเชื่อมระหว่างพระพุทธเจ้าถ้ามีเสียงสะอึกเกิดขึ้นในระหว่างที่ทำการรักษาแสดงว่าติดต่อกับพระพุทธเจ้าแล้วเรียกว่าคลื่นพลังบุญจากพระพุทธเจ้าค่ะแต่ถ้าคนไหนไม่เชื่อหรือไม่ศรัทธาพระพุทธเจ้าอาจารย์ก็จะไม่สะอึกนะคะแล้วก็จะรักษาไม่หายด้วยเบื้องต้นเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงไปตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวแล้วถ้าหากเข้าข่ายหลอกลวงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะดำเนินการเต็มที่ด้วย อันนี้ไม่ใช่แค่ลัทธิต่างๆที่เรานำมาให้เห็นกันนะคะที่เข้าข่ายว่าเออจะหลอกลวงหรือฉ้อโกงหรือไม่แม้แต่ในวงการสงฆ์เองเวลานี้ก็มีข่าวฉาวอย่างล่าสุดเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีกรณีลาบูบูซึ่งเป็นตุ๊กตาที่กำลังเป็นเทรนด์ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนอกจากมีประเด็นการตรวจสอบว่าไปขายโกงราคาเกินจริงไหม ล่าสุดเพจหลวงพี่มาแล้วโพสต์ภาพนี้นะคะหลวงพี่ห้อยอาร์ตทอยลาบูบูใส่ไว้ที่ย่าม และระบุข้อความว่าขอบคุณปัจจัยวันนั้นที่ทำให้อาตมามีลาบูบูวันนี้และแฮชแท็กใส่สบงแล้วทรงอินเทรนด์แฮชแท็กเจริญกระแสด้วยอันนี้เนี่ยคุณผู้ชมมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่น้อยยังไม่นับรวมกับข่าวคราวล่าสุดที่มีแม่ชีถวายรถแบรนด์ดังราคาเจ็ดหลักให้กับพระสงฆ์เอาไว้ใช้ปฏิบัติกิจต่างๆด้วยก็ล้วนแล้วแต่เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นต่อการปฏิบัติหน้าที่ของสงฆ์ใต้ร่มพระพุทธศาสนาในช่วงเวลานี้นั่นเองค่ะ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในแวดวงพระพุทธศาสนาข่าวเช้าการหากินบนผ้าเหลืองรวมถึงพุทธพาณิชย์จริงๆก่อนหน้านี้คุณผู้ชมน่าจะได้รับชมกันมาบ้างแล้วสำหรับซีรีส์สาธุใน Netflix นะคะนี่เป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้สังคมไทยเวลานี้ถูกตั้งคำถามเยอะจนกระทั่งบางคนถึงขั้นออกมาต่อต้านศาสนาจนมีคำถามว่าถึงเวลาแล้วไหมที่ศาสนาอาจจะต้องปรับตัวเองค่ะ